คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่า R6 แต่ละโหมดอะ0 ถึง 120อะทำได้ภายในกี่วิ วันนี้ผมมีคำตอบ เอาละฮะ เรามาลองแต่ละโหมดกันนะฮะว่า R6 จะทำ0 ถึง 100 ถึง 120 ได้กี่วินะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนโล่งฮะผม ไม่ค่อยมีรถวิ่งด้วยแต่เรามาลองกันนะฮะ เราจะลองที่โหมด B ก่อนนะฮะ นะฮะเฮียอะไรฮะเฮียอะไรหนา บอกเลยตอนนี้ร้อนมากครับผม เฮ้ยโหมด B นะ มาลองกัน โหมด B นี่เขาบอกว่าคันเร่งจะตอบสนองแค่ 60% นะคือช้ามากเหมาะสำหรับขี่ผ่าฝนนะมาเลยกันเลยดีกว่า จะออกตัวแบบธรรมดานะฮะ ผมดูรถหลังกันมาไป ขึ้นช้ามากเลย โหมด B บอกเลยว่าขึ้นโคตรช้าแล้วมาลองโหมดอันนี้กัน เขาเรียกโหมดอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อมันไม่ได้ชื่อเต็มมันนะฮะ มาโหมด STD อะไรวะจำชื่อไม่ได้ มา ลองกัน Let's go 3 2 1โอ้ ไหลขึ้นมาหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็รถไม่ค่อยจะมีวิ่งกัน มีแค่ข้างหน้านิดหน่อยนะฮะแต่เราจะไม่ไปตรงนั้นเราจะกลับลำรถ เพราะว่ารถถนนแถวนี้ดีนะฮะ นะครับผม มาแล้วเรามาลองโหมด A เลยดีกว่าโหมดโหดสุดของ R6 ไป โหมด A นี่คันเร่งจะตอบสนอง 100% นะฮะมา 1 2 3 ไป เนี่ยดูดิตรงนี้ถนนมันโล่งนะไม่มีรถไปไหนไม่ค่อยมีรถจากไหนนะนอกจากนาออกมานะฮะตรงแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านคนมีแค่หลังนี้หลังเดียวนะฮะ ไกลเขตชุมชนนะฮะ ไม่รบกวนใคร ไปกันต่อ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ นะครับผม